you ครูบอกว่าสวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้มีกิจกรรมพิเศษค่ะมาบนเขากันมาหาเก็บเห็ดค่ะ เดียมเียมอะไรมาใส่เห็ดขาววันนี้พอไหมเนี่ยพอไหมถุงเล็กแค่นั้นพอเหรอไม่พอแต่ตอนนี้ยังหาให้เจอก่อนยังไม่เจอเห็ดเลยฝนดีค่ะปีนี้ปีนี้ฝนดีแล้วก็อ่าพอดีสตีฟเขาผู้เชี่ยวชาญด้านเห็ดค่ะ เขาเลยพามาหาเห็ดรอบที่แล้วเขาได้เห็ดไปเยอะแล้วเขาก็แบ่งไว้ให้ทํากินด้วยเราก็เลยตื่นเต้นจะมาหากันเองดูสิเห็ดจะพอกับคนไหมคนมาเยอะอแยกกันแยกกันฝรั่งก็ตื่นเต้นนะพอไม่ชอบเห็ด ได้ข่าแต่ได้ข่าวว่ามาร์คชอบเห็ดมาร์คชอบเห็ดนี่ไงเห็ดที่เราจะมาหากันคนเขาหาตาดีมากเลยเนาะเ What you call King b o l l e King b o l l e y Wally Wally

Some people wow. like to cut them off because yeah. if you put them in your if you put them in your box or whatever with the soil on it gets all over so some oh. people like to cut it right there oh. and some people cut it and leave the base in the ground but mm. it's completely up to you. they are good studies and that it doesn't matter huh. one way or the other. doesn't matter. Mm -hmm. Woohoo! So, did <laughs> you my... <laughs> my... Oh my <laughs> goodness. goodness! Did you get me? <laughs> มันจะมีอ่ะมะแมลงกินไหมต้องห่าดูก่อนถ้ามันเป็นจุดๆแปลว่ามแมลงกินค่ะถ้ามันมีเยอะก็คือไม่จงคกินโอเคค่ะตอนนี้เราก็มีตัวอย่างมีแบบอย่างแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะแยกแย้ายกันไปนะคะถ้าเดินไปเป็นกลุ่มก้อนขนาดนั้นเห็ดไม่เพียงพอแน่นอนเดี๋ยวเราจะแยกแยกไปนะคะเพราะเราเพราะว่าเรามีตัวอย่างแล้วอ You ready? I'm ready. I'm excited now because I know what, what, what we're looking for now. <laughs> <laughs> but I'll probably not find anything. Uh huh. Ah, <laughs> you ทางเนี้ยมันแก่เลยอันนี้แก่นี่สตรอเบอรี่ป่านะคะดูสิดูสิเล็กๆเองตมูตมีน่ารักเหอเป็นแบบนี้สตรอบอีป่าลูกเล็กๆอร่อยอร่อยอ๋ออายกอตป่า ใช่หละอืมใช่ปะวะทำไมมันเคี้ยวๆอย่างงี้ stru strong inhabited มาช่วยกันหาเห็ดมาหาแต่สตรอเบอรี่อะ e e c เต็มเลยเต็มเลยอะพอจะได้ไม่เห็ดพออุ๊ยอุยอุยเจอเจอเจออยู่ด้านในเลย ีเหลืองๆเนี่ยเอาไงเนี่ยกิ่งไม้ก็หนักน,นี่อันนี้น่าจะยังไม่แก่พ่อยังเหลืองอยู่ถ้าแก่มากๆก็จะออกไปสีน้ำตาล

พอยังไม่ออกจากจากป่าสตรอเบอรี่เลยนะคะโอ้โอ้ I break it บ mm hmm. อกว่าถ้าเก็บแล้วก็ mm hmm. เขาจะตัดเอาส่วนที่เป็น,ปนดินออกนะคะ mm hmm. เพราะว่า mm hmm. เวลาเราไปใส่ตะกร้าอะไรเงี้ย mm hmm. ถ้าเราไม่ตัดออก ดินมันก็จะเปื้อนไปหมดเลยทำความสะอาดยากมาอีกมาอีกอมไม่เจอเห็ดเลยเหรอ <What? S 1> You didn't see anything No All is <Only> strawberry h m so อ Good job เมทสัตว์ See? Let me see. Oh, good job. Show me. Ha ha. Good one. This is spongy. Yeah. Very spongy. Do uh. mm. you have any in here already? Mm -hmm. Oh, wow. Oh, my God. We got a lot in there. Yeah. Hmm. Mm, good job, Paul. I found one. <laughs> <laughs> see? See? เต็มเลยสตอรอเบอรี่ทั้งนั้นสตอรอเบอรี่ป่าเอาวอลลี่นั่งครับสตรอเบอรี่และอืมโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว,แ,ลวแก่ไปหรือเปล่าเนี่ยอุ๊บโอ้โนี่ yes โุ้ยอย่างสวยเลยแก่ไม่แก่ไม่รู้เราเก็บไปก่อนไม่ยอมลุกออกจากดงสตรอเบอรี่เลยข e อ n นพอ l ไปวอลลี่ไปตามมาไปตามมาวอลลี่ไปตามมาเก็บสตรอเบอรี่กิน ไม่ไปไหนเลยล่ะอันนี้เห็ดอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันดูไม่เหมือน <Found one. S 2> ไม่เหมือนตัวอย่างเลย What Wow It's two There's two stems Wow, wow. Look at you Good job โอ้ลูกดูที่พวงอ๊ะดูที่อันนี้ดิ อย่างงามเลยครับแต่มันไม่ใช่ยังไม่ใช่ที่เราต้องการเฮ้อมันไม่ใช่อ่ะเด่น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 นี่ไม่ใช่อืมไอ้ฟ้าวันไอ้ฟ้าวันไอ้ฟ้าวัน you see how d i ฟ f e r e n t พอเ l ี e ย h it d i f f e r e n Uh, you look at the skin, you look at the skin, uh huh. oh, look, yeah, see? i The t skin different. Hmm. Uh huh. And did you the same color yellow or uh huh. brown? Okay, yeah. The whole one. เจออีกแล้วมันก็จะต่างกับอันนี้นะคะมันก็จะต่างอันนี้เนี่ยผิวมันต่างกัน นี่ถ้าดูอันนี้คือมันจะไม่ใช่ไม่ใช่ที่เราหานะคะแต่ว่านี่สิ่งที่เราหาอันที่เราหามันซ่อนอยู่ตรงนี้มันซ่อนอยู่ในนี้ผิวจะไม่เหมือนกันนะคะผิวจะต่างกันเลยอ,อันนี้มันจะเงากว่ามันจะเงามัน่ะแล้วก็จะเป็นสีเหลืองสีน้ําตาลทั้งหมดนี่ค่ะการวันคาดา ตะการตาโอ oh ้โหมามาลูกมามาไปด้วยกันนะมอนโอ๊ะเนี่ยฮู้ฮู้วอลลี่ลุกเห็ดเยอะมากอะแต่ก็ต้องดูดีๆอันไหนกินได้อันไหนกินไม่ได้สีมันไม่ใช่อ่ะ n นม Yeah maybe that one that one that o n ใช่ม่าว oh no ไม่ใช่มันมาอย่างมเลยบานเท่ากระดงเลยไอน่ยเหลือ่ยโล not that one เหมือนกันไหมมันใช่ไหม What about this? May be พ i c and a- yeah. s ร์คพี่มเดเนี่ยเดี๋ยวจะเก็บไปถามสตีฟนะคะว่ามันมันใช่หรือไม่ใช่อย่าเลยเซมเนี่ยตรง <the> old, ตรงตรงตรงใต้หมวกมันจะไม่เหมือนกันนะคะอ่า uh, อันนี้ที่เราต้องการจะเป็นแบบนี้ mm hmm. เป็นแบบอืม คุณไม่ถูกนะอันนี้ก็จะเป็นเส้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 วอย่างงี้ว้าวอีกัดมากฮู้ฮูกระจับดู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 ด,ด,ดูบ้านนี้เขาได้ดูเขาได้แัน oh, นี้มหมดูโอ้อซ่าหลอด i ต่ไอ้ดนแทบเป๊ h น t ่นคือนั่นคือพอล I ี่ส์เห็น แล้วก็เจออีกแบบเห็ดอีกชนิดนึงนะคะเรียกว่า honey m u ั h r o o m แล u s h r o o m เต็มแล้วเยอะมากคือเยอะมากไอ้ที่เห็นก่อนหน้านี้ที่บอกว่ามันไม่น่าจะกินได้อะแต่จริงๆแล้วมันคือใช่ศาสตราจารย์เขาบอกว่ากินได้ศาสตราจารย์เขาบอกว่ากินได้ค่ะนี่ดูสิ h o n นี่ฮันนี่มัต o o รูมเยอะคุณมีกระเ a ๋ e ในกระเป๋าเป้ไ p มเยอะเราใช้กระเป๋านั้นนี่คือเยอะมากโอ้ยนอนนี่ไหมเนี่ยจะเป็นมวนมวมวนมวลเยอ everywhere. everywhere. <laughs> yeah. There you wow, mình dính dày mang dày của na theo của na thế. quá. nào ban ban thẳng videoing. Cut it. Oh, like, ah. Me too. Oh. oh, I'm not sure wow, it's if good. It's not good. Oh, yes. Yeah, oh, on. it's all mushy. Ew, gross! See? Yeah, let's leave that but one here. It's huh? so big! ว้าว e ้โหว้ยน y ่เป็นอะไรั่น t นอะไั่นนอ R ไ y นันเอะ่นเป็นอไร่นเปะ bye. เป็นอะรนั่นเป็นอะไรนเป็อรนัเอเ็อไเป็นรั่เปนนั่นนะน่นนั่นนอเปนรอเงียบรออ่เอะั่เอะ่เเ็เ็ ดูสิเต็มเลยแล้วดูพวงนี้ดูกระจกนี้อ๋อระเจา้าฮันนี่เ้ยเก็บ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 คือมันเยอะมากเห็ดนี้เป็นเห็ดฮันนี่ฮันนี่มัตสรมไหม Yes เนี่ยฮันนี่มัสรมเห็ดอะไรเห็ดพึ่งเหรอหนูก็ไม่รู้นะไม่เคยกินมันเยอะมากตอนแรกเห็นคิดว่ามันไม่ใช่เพราะว่า ต้องการจะได้เห็ดอีกแบบหนึ่งตอนแรกที่เก็บแบบนึงแล้วแบบนี้คิดว่ามันไม่ใช่คิดว่ามันเป็นเห็ดพิษก็เลยไม่เอาเลยทิ้งเก็บทิ้งแต่ว่าพอเก็บไปถามสติฟเก็บไปถามศาสตราจารย์เขาบอกว่ามันเป็นฮันนี่ฮันนี่มัสรูมมันเวล y ก o ดมั u ส h รูมโซก็เลยกลับมาเก็บกันใหม่แล้วตอนนี้ก็เต็ม it's full I want to get more but I don't know how to deal with it I don't know how to d o with them a lot a lot yeah พีฟูยอดจฟันฟันสนุกมากมากเป็นบ้านเราเนาะย่างกันอันนี้ไม่ต้องย่างกันเลยมันเยอะมากมีอย่างเดียวต้องทําคือต้องเก็บไปเอากลับไปเอาถุงเอาถังมาใหม่มะไฟเต็มเลยตูนี้ไหนมาดูซิเต็มเต็มถุงแล้วเต็มถุงเต็มถุงแล้วแล้วบอกว่าพอแล้วแล้วไปไม่ได้อีกพอโอ้ my god พาล start working here too นี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เหี่ยวแล้วดูสิเต็มเลยให้ตายเถอะจะกลับบ้านได้ไหมเนี่ยเก็บไม่หยุดจบแล้วนะคะภารกิจเก็บเห็ดในวันนี้นี่ก็จะได้มาอันนี้จะเป็นถุงถุงสำรองอ่าถุงหลากถุงใหญ่เอาไปเก็บไว้ที่รถแล้วค่ะอันนี้ถุงเล็กนี่ของงาัพ เต็มาถังเลยตอนแรกส่งไปให้ตุ๊กตาสิเี๋ยวเราจุดไไปม่เน็ยเต็มถังเลยดูของดูของบ้านนี้นี่บ้านนี้ก็เต็มเขาตัดตัดโคนตัดดินออกนี่มาดูของศาสตราจารย์กันนะคะของสติี ดูเยอะมากเยอะไม่เยอะดูเอานี่คือลังลังของเขาคือเต็มท้ายรถแล้วเนี่ยคือครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะโอ้มห my god ธรรมชาติที่นี่อุดมสมบูรณ์นะคะแต่ปีนี้เพิ่งจะเคยมาเก็บเป็นปีแรกเพราะว่าไม่แน่ใจนะว่า ว่ามันเกิดขึ้นทุกปีไหมมันมีเยอะแบบนี้ทุกปีไหมเห็นเตตี้บอกว่าปกติถ้าเข้ามาแป๊บหนึ่งเขาก็จะได้เต็มถุงแล้วแต่ว่าส่วนตัวเรายังไม่ได้เคยมาที่นี่นี่เพิ่งจะมาครั้งแรกเป็นครั้งปีนี้เป็นครั้งแรกฝนดีหน่อยค่ะปีนี้ปีนี้ฝนดีเห็ดก็เลยขึ้นเยอะเลย ท่าม mm ีอะไรบ้านี่โอ้ทำไมมานั่งแอบนี้ล่ะลูกดูสิหงอเลยเจอพี่พี่เขาแกล้งพี่พี่เขาแกล้งพี่ๆเขาเล่นเขาเล่นแรงวอลลี่หงอหงอหงอโอ้ Alright, what do you think? that's fun, it's good. Yeah, beautiful day But I don't really like mushrooms. Yeah, you don't like mushrooms, right? No, but I'll try, I'll eat some. You have to help me eat. I like a couple of bites. You have... A mushroom? Well, you have to I help, help me I think if I fry them really thin, okay. i like them. My job. not like it. And this is the ในวันนี้นะคะผลงานการออกไปเก็บเห็ดบนเขาค่ะเยอะมากได้มาเยอะมากยังไม่รู้เลยว่าจะทําอะไรกินยังไม่รู้เลยว่าจะจะถนอมอาหารยังไงอน่าจะต้มแล้วก็แช่ฟิตไว้ค่ะมันเยอะมากงานต่อไปก็คือต้องมามาตัดตัดส่วนที่เป็นดินเป็นดินเป็นส่วนที่สกโปรงออกค่ะตัดล่าง สนุกกับการเก็บคือมันเพียงพอแล้วถ้ารู้จักพอมันก็จะไม่เยอะขนาดนี้แต่เวลาเราเดินไปแล้วแบบมันมันมีทุกที่อ่ะมันมันก้าวเดินต่อไม่ได้มันต้องหยุดแล้วก็ก้มเก็บมันก็เลยได้มาเยอะอย่างนี้มันก็เป็นเช่นนี้แหละก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้เนาะสนุกมากคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่โอากาสหน้าคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ